วันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่ง ของพวกเรา ซึ่งถือตัวเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคำเขียน นับแต่นี้ไป จนตลอดทั้งวัน มีภารกิจรอเราอยู่ข้างหน้าที่วัดภูเขาทอง ขอให้ถือว่าภารกิจนี้เป็นของพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็น พระเป็นแม่ชีเป็นญาติโยมขอให้ถือเสมอว่าเป็นเจ้าภาพของงานนี้ เพื่อทำถวายหลวงพ่อ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อยังอยู่ เวลา พระมาก็ดีแม่ชีมาก็ดีหรือว่า ญาติโยมนะมาก็ดี ถ้าไปกราบท่านท่านก็จะพูด กับหลายคนคล้ายๆกันนะว่าเนี่ย ให้ถือว่านี่เป็นบ้านของเรานะ ไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีที่ไปก็มาที่นี่นี่บ้านของเรานะ มาอยู่ด้วยกัน นะ หลวงพ่อเชิญชวนแล้วก็ปฏิบัติกับพวกเราเสมือนกับว่าเราเป็น ผู้ ร่วมอาศัยหรือร่วมอยู่กับท่านก็คือเป็นเจ้าบ้านด้วยกัน มาคราวนี้เมื่อ ท่านได้ล่วงลับไป แล้วก็เรา จะจัด พิธี เพื่อปลงสรีระของท่าน ก็สมควรที่เราจะเป็นเจ้าภาพถือถือตัวเป็นเจ้าภาพ ส่วน ท่านอื่นๆนั้นก็ก็อาจจะมาในฐานะที่เป็นแขก เราก็ปฏิบัติ กับเขาด้วยความเมตตาด้วยความเอื้อเฟื้อ นะ ช่วยทำให้เขามางานนี้ได้ความสะดวก นะ เมื่อเราเป็น เจ้าภาพเราเป็นเจ้าบ้านนะเราก็ ต้องมีความเสียสละ นะ เพื่อที่อาจจะอำนวย ความสะดวกให้กับผู้ที่เป็นอาคันตุกะของเราให้ได้มากที่สุด สิ่งหนึ่งที่พึงตระหนักก็คือ จุดมุ่งหมายของงานนี้นะ เราจัดงานนี้เพื่ออะไรนะ ไม่ใช่เพียงเพื่อแค่ปรงสรีระ ของหลวงพ่อเท่านั้น แต่ว่า ยังต้องทำให้ดีหรือทำให้ยิ่งไปกว่านั้น เวลาจัดงานศพนะ คนส่วนใหญ่ก็ มีจุดมุ่งหมายว่าทำอย่างไรจึงจะ จัดงานศพให้สมเกียรติของผู้ที่ล่วงลับ แต่ว่าสำหรับงานนี้เนี่ย การจัดให้สมเกียรติของหลวงพ่อเนี่ย น่าจะไม่พอ หรือถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยด้วยซ้ำ เพราะหลวงพ่อ ไม่ได้สนใจเรื่องเกียรติยศอยู่แล้ว พระระดับหลวงพ่อเนี่ย ถ้าพูดถึงเกียรติแล้วก็สมควรจะได้รับพระราชทาน เพลิงศพ แต่หลวงพ่อก็ปฏิเสธนะท่านเขียนไว้ในพินัยกรรม ท่านปฏิเสธเกียรติยศอันนี้ ถ้าหากว่าจะจัดงานนี้ให้สมเกียรติท่าน ตลอด สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คงจะไม่ใช่อย่างที่เราเห็น และมันก็คงจะไม่ใช่สองอาทิตย์ด้วยอาจจะเป็นปี ก็มีงานศพที่จัดถวายให้กับ ครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ที่ล่วงลับจำนวนมากก็เป็นปี อย่างน้อยๆก็หลายเดือนเพื่อรอรับพระราชทานเพลิงศพ ก็มีพระหลายรูปก็มาถามมีญาติโยมหลายคนก็มา ถามว่า ทำไม เผาเร็วเหลือเกินนะ สองอาทิตย์เท่านั้นเอง ที่จริงหลวงพ่อท่านอยากให้เร็วกว่านั้นสินะ ไม่ถึงห้าวันไม่เกินห้าวันได้ก็ยิ่งดี แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็จะกลายเป็นความขลุกขลักอย่างยิ่ง เพราะเพียงแค่จะเตรียมพื้นที่ที่เมรุ ทำความสะอาดปรับปรุงตกแต่งเมรุให้เหมาะให้ควร กับงานของท่านก็ต้องใช้เวลาหลายวันเกินห้าวันละ ทุกวันนี้เนี่ยการจัดงานศพเนี่ยมุ่งไปที่ความสมเกียรติของผู้จัด ของเจ้าของผู้ที่ล่วงลับนะ และบางทีก็มุ่งไปถึง หน้าตาของผู้จัดของเจ้าภาพ หลวงพ่อท่านคงเห็นว่ามัน กลายเป็นเรื่องที่ฟุ้งเฟ้อมาก ท่านก็จึงระบุอย่างชัดเจนนะ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงเกียรติยศของหลวงของตัวท่านเองเลย งั้นถ้าเราจะจัดงาน ถวายท่าน ไม่ควรทำเพื่อความสมเกียรติ แต่ถ้าจะทำก็ต้องทำเพื่อให้สมธรรม ของหลวงพ่อ สมเกียรตินี่มันยังไม่เท่าไหร่นะมันต้องสมธรรม ธรรมะที่หลวงพ่อ ได้สอนได้แสดงแล้วก็ได้ทุ่มเท ชี้แนะให้เรา ได้เข้าใจได้รู้จักได้เข้าถึง รวมทั้งทำให้ดูทำให้เห็น มาโดยตลอดจึงซึ่งพวกเราก็ประจักษ์ได้ที่ผ่านมา ทาง หมู่คณะที่เป็นศิษยานุศิษย์ของท่านก็ ไม่ได้มุ่งที่จะจัดงานให้สมเกียรติมากเท่ากับ ทำให้สมธรรมะของท่านให้งานนี้ มันสะท้อนถึงธรรมะที่หลวงพ่อ ได้ ทำให้ดูอยู่ให้เห็น แล้วก็สอนให้พวกเราได้ ปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนความเรียบง่าย ความไม่ถือยศถือตัวไม่เจ้ายศเจ้าอย่าง อันนี้คือธรรมที่เรา ประจักษ์หรือพบเห็นได้ นะจาก การได้พบสัมผัสกับหลวงพ่อ นี่คือธรรมที่ ธรรมแรกๆที่ผู้คนได้พบเห็นนะจากหลวงพ่อ เราก็พยายามทำให้งานนี้สื่อออกมาสะท้อนออกมาซึ่ง ธรรมะดังกล่าว ให้เป็นงานที่มีคุณค่ามีสาระไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ ยุ่งยากซับซ้อนด้วยพิธีกรรมต่างๆ พิธีกรรมเดี๋ยวนี้มันก็ฟุ้งเฟ้อมากขึ้นแล้วก็มีความงมงายมากนะก็ตัดทิ้งเพื่อ สื่อตรงไปสู่ ศาสนธรรม แต่นอกจากจะให้งานนี้สะท้อนถึงความเรียบง่าย นะ ความถ่อมตัวของหลวงพ่อแล้วนะ สิ่งที่เราควรจะทำให้ได้คือสะท้อนเห็นถึง สติและความรู้สึกตัวที่พวกเรา ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์นะ ได้ภาคเพียรปฏิบัติ อันนี้มัน คงไม่อาจแสดงได้จาก วัตถุสิ่งของ ที่เราได้ตกแต่งหรือเราได้ตัดเตรียมมา แต่มันจะแสดงออกได้ก็จากการกระทำและพฤติกรรมของพวกเรา ซึ่ง ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในงานนี้ วันนี้เนี่ยจะมี ความยุ่งยากมากมายเกิดขึ้น ทั้งๆที่เราเตรียมการมาเป็นอย่างดี นะตามกำลังสติปัญญาของพวกเรา แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมามากๆนะมันก็จะมีความ วุ่นวายหลายอย่าง ในบางจุดบางช่วงอาจถึงขั้นโกลาหลก็ได้ นะสติของพวกเราสำคัญมากนะโดยเฉพาะผู้ที่จัดโดยเฉพาะผู้ที่ทำหน้าที่ รับผิดชอบในส่วนต่างๆ บ่อยครั้งการทำงานระดับนี้นะ มันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นในหมู่คนทำงาน นะยังไม่ต้องพูดถึงการกระทบกระทั่งนะกับผู้ที่มาร่วมงาน หลายอย่างที่เราวางแผนเอาไว้มันไม่เป็นไปตามนั้น มันก็มีอะไรที่เกิดขึ้นได้อย่างที่ไม่คิดไม่คิดฝัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความหงุดหงิดความไม่พอใจ นะ ตรงนี้พวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นแม่ชีญาติโยมเนี่ยจะต้อง ดูแลรักษาใจของตัวให้ดี แม้ว่า มันมีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น อย่างเช่นวางแผนเอาไว้แล้วนะ ก็มีคนมาก้าวก่ายข้ามหน้าข้ามตาเนี่ย ตอนนี้ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจ มันก็ ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องระวังนะ อย่าให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมาทำให้ เราจมก็หายเข้าไปในความหลง นะในความลืมตัว หลวงพ่อท่านสอนให้เรามีสติรู้ตัวและท่านก็ทำให้เราดูอยู่ให้เราเห็น แต่เราซึ่งถ้าหากเราซึ่งเป็นผู้ทำงานสนองท่านถวายท่าน นะกลับเต็มไปด้วยความโกรธความโมโหลืมตัว ในขณะที่ทำงานนี้ก็เท่ากับว่างานนี้เนี่ยมันไม่สมธรรม งานนี้ไม่สมธรรมของหลวงพ่อไม่สอดคล้องไม่เป็นสื่อแสดงธรรมของหลวงพ่อ ถ้าเราต้องการให้งานนี้สมธรรม ไม่ใช่แค่สมเกียรติของหลวงพ่อ แต่สมธรรมของหลวงพ่อที่ท่านได้แสดง เราก็ต้องทำให้ ดูทำให้เป็น เป็นแบบฝึกหัดและให้ผู้อื่นได้เห็นด้วย อย่าให้เขา อย่าให้มันเกิดภาพว่านะ หลวงพ่อสอนเรื่องสติความรู้สึกตัวแต่ ลูกศิษย์หรือว่าผู้จัดนี้นะ หมดเนื้อหมดตัว เข้าไปในอารมณ์ นะ เพียงเพราะว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเป็นเพราะว่า มันเป็นมันไม่เป็นไปตามแผน เป็นเพราะไม่มีคนทำตาม ที่ตกลงกันเอาไว้นะ จริงอยู่สิ่งนั้นมันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นแต่มันเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะก็ต้องแก้กันไปตามเหตุตามปัจจัย บ่อยครั้งความหงุดหงิดความไม่พอใจเกิดความยึดติดถือมั่น ในสิ่งที่ได้ตกลงกันเอาไว้ในระเบียบที่ตกลงกันเอาไว้ แล้วพอไม่ไม่เป็นไปตามนั้นก็เกิดความไม่พอใจ แต่ว่าถ้าเราดูให้ดีเนี่ยไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมัน มันไม่ใช่เป็นแค่ความ เป็นเพราะความยึดติดถือมั่นในกฎในระเบียบที่วางแผนเอาไว้แต่มันเป็นความยึดติดยึดติดถือมั่นในตัวกูของกูด้วยซ้ำ ถ้ายึดติดถือมั่นในตัวกูของกูเมื่อไหร่เนี่ยมันก็พร้อมที่จะปะทุออกมาเป็นอารมณ์เป็นความหงุดหงิดเป็นความไม่พอใจ หลายคนรู้สึกว่าถูกข้ามหน้าข้ามตา นะอันนี้มันก็บอกในตัวฟ้องในตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องของหน้าตาเป็นเรื่องของความหวงแหนหน้าตาศักดิ์ศรี เลยทำให้โกรธ นะ เราต้องพยายามดูแลรักษาใจอย่าให้ ไอ้ความยึดติดแบบนี้ อัตตาตัวตนนี่มันเข้ามาครอบงำใจจนเราหมดเนื้อหมดตัว สิ่งที่ท้าทายเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่ทำให้งานสำเร็จแต่ว่าทำให้เราเนี่ยยังมีความรู้สึกตัวอยู่ได้ยังมี สติอยู่ได้แม้ว่าจะเจอเหตุการณ์ผันผวนต่างๆมากมาย ฝนฟ้าไม่เป็นใจผู้คนมากมายจนกระทั่ง โกลาหล มีคนใช้บัตรเบ่งพยายามเข้ามาจอดรถในวัด ห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเนี่ย แค่นี้ก็ทำให้โกรธได้ง่ายแล้ว หรือว่ามีคนไม่เข้าคิวไม่เข้าแถวนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้เราต้องมีสติให้ได้นะ ไม่ใช่ในฐานะเจ้าภาพนะแต่ในฐานะ ของลูกศิษย์หลวงพ่อ แล้วก็ในฐานะของผู้ปฏิบัติธรรม แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ควรฉวยใช้โอกาสว่าเออในเมื่อ คนอื่นเขาไม่ ไม่ไม่ถือตัวไม่ถือตนแล้วเราก็จะทำอะไรกับเขาก็ได้อันนั้นก็ไม่ควรเหมือนกัน นะก็ต้องเคารพเขานะเคารพซึ่งกันและกัน ใครที่ได้รับมอบหมายได้มีความรับผิดชอบอะไร เราก็ต้องเคารพเขานะต้องฟังเขาถือว่าเขาเป็นแม่งาน ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะเหมือนกับที่หลวงพ่อได้ทำให้เรา ดูตลอดนะ เวลาใครเป็นหัวหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าทริปหัวหน้าทัวร์ต่างประเทศหรือว่า หัวหน้า ดูแลกิจการงานต่างๆเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะ ปล่อยเลยนะ ใครที่ไปร่วมทริปร่วมทัวร์กับท่านหรือพาท่านไปต่างประเทศจะรู้เลยว่า พาท่านไปนี่สบายมาก ท่านไม่บ่นท่านไม่ท่านไม่มาแทรกแซงความเห็นของเรา ท่านปล่อยให้เราว่าไปตามตามสบาย อาตมาเคยไปกับหลวงพ่อไปกลุ่มเล็กๆนะสี่คนห้าคน ไปอินเดียนี่สี่คน นะไปบาหลีนี่ห้าคน หลวงพ่อท่านปล่อยให้ ลูกศิษย์นี่ว่าไปเลยนะ ท่านไม่เคยบ่นบางทีพวกเราก็อาจจะทำให้ท่านคอย ท่านก็คอยนะไม่พูดอะไรไม่เคยเร่งไม่เคยเร้า นะ เพราะท่านถือว่า ท่านเป็นลูกทัวร์เราเป็น หัวหน้า นะจะมีท้วงจะมีแนะนำอะไรบ้างก็น้อยมากนะ อันอย่างที่เคยเล่าไว้เมื่อ สองสาม วันก่อน อันนี้ก็เป็นคุณธรรมของท่านที่ท่านรู้หน้าที่ว่า ถึงแม้ท่านจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าวาดนะแต่พอ ไปบาหลีไปอินเดียไปภูฏานนะท่านคือ ลูกทัวร์ถึงแม้ว่าคณะจะยกให้ท่านเป็นหัวหน้า แต่ว่าก็เป็นหัวหน้าในเชิง เป็น ประธาน แต่ไม่ใช่เป็นผู้จัดการนะผู้จัดการเขามีอยู่ ท่านก็มอบหมายให้เขาดูแลเต็มที่ แล้วควรทำอย่างนั้นเช่นเดียวกัน นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตระหนักนะในในหมู่ผู้ที่ร่วมงานในวันนี้ ในหมู่ผู้ที่จัดงานในวันนี้นะ มันเป็นบททดสอบสำคัญนะว่าเราจะทำงานนี้ให้สมธรรมะของหลวงพ่อได้หรือเปล่า นะ ไม่ใช่เฉพาะในหมู่ผู้จัดนะเท่านั้นนะแม้กระทั่งในหมู่พวกเราซึ่งบางคนอาจจะ อยากจะช่วยอยากอยากจะ มีส่วนร่วมในงานนะแต่ว่า อาจจะไม่มีโอกาสเพราะว่ามีคนดูแลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อาจจะมาอยู่ในสภาพของ ผู้ที่ร่วมงาน ก็ ก็ต้องระลึกอยู่เสมอว่านะ เราก็จะพยายามทำงานหรือมีส่วนร่วมในงานนี้เพื่อให้สมธรรมะของหลวงพ่อด้วย นะ อย่างน้อยๆก็ช่วยกันทำให้งานนี้มันเป็นระเบียบ นะ คนเยอะนะ เวลามีคนเยอะเนี่ยถ้าวางใจไม่เป็นเนี่ยความเห็นแก่ตัวมันจะมีสูงมาก เช่นเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยมันต้องต่อคิวต้องเข้าคิว แล้วเป็นแถวยาวเวลาจะไป รับอาหารคิวก็ยาวแถวก็ยาว นะ ถ้าว่างานนี้เนี่ยผู้คนเนี่ยเข้าคิวเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเนี่ยมันจะงดงาม แต่ที่สำคัญก็คือมันสะท้อนให้เห็นถึง ความใส่ใจความรักษา ความประพฤติปฏิบัติของเรา โดยเพราะ นะพูดกันเรื่องสติพูดเรื่องความรู้สึกตัวแล้วเนี่ยมันต้องแสดงออกมาในเรื่องของความเป็นระเบียบ รู้จักอดทนอดกลั้น ให้อภัย แล้วก็มีความเมตตากรุณา ถ้าว่างานนี้เนี่ยมันปรากฏกลายเป็นว่าเนี่ยผู้คนไม่เป็นระเบียบเลย นะ หลวงพ่อมางานของหลวงพ่อที่สอนเรื่องสติความรู้สึกตัว นะแต่ทุกคนหรือว่าคนจำนวนมากเนี่ยเห็นแก่ตัว นะ หรือลืมตัวนะ เวลาเข้าแถวก็ไม่มีนะทั้งสิ้นนะ พยายามที่จะยื้อยุดเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้เข้าห้องน้ำก่อนใคร หรือว่าได้กินอาหารก่อนใคร อันนี้มันจะเป็นเรื่องที่ น่าละอายมาก นะ แล้วก็มันก็กลายเป็นว่างานนี้ไม่สมธรรมะของหลวงพ่อแล้ว อย่าว่าแต่สมธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยนะ นี่คือส่วนร่วมที่เราสามารถจะทำได้เป็นส่วนร่วมที่แม้จะดูเล็กน้อยแต่สำคัญ นะก็คือ ทำให้งานนี้เนี่ยมันเป็นระเบียบ อย่างน้อยๆเราไม่เป็นเราไม่ไปไม่ไปเป็นส่วนของความ ไร้ระเบียบ นะซึ่งความเป็นระเบียบเนี่ยมันแสดงออกง่ายๆเนี่ยคือการเข้าคิวเข้าแถว นะการทำตาม คำตามคำขอร้องหรือระเบียบ หรือว่า คำสั่งนะของผู้ที่รับผิดชอบ เขาให้เดินทางเดียวก็เดินทางเดียวนะอย่าไปอย่าไปย้อนสอน นะเขาให้จอดรถตรงไหนก็จอดตรงนั้นนะ มันจะเป็นระเบียบได้มากทีเดียว งานนี้เนี่ย เราการที่เราจะช่วยงานนี้ให้ดีให้สำเร็จให้ราบรื่นแล้วก็สมธรรมะของหลวงพ่อเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรมากนะแค่รักษาตัวให้ดีก็พอรักษาตนรักษาใจของตน พระเจ้าเคยตรัสว่าเนี่ยเมื่อรักษาตนก็เท่ากับรักษาผู้อื่นนะ ก็คือว่าเมื่อทำตนให้ดีเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย การช่วยเหลือส่วนรวมเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการรักษาตนดูแลตนให้ดี แล้วมันก็จะเกิด ผลโดยรวมนะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่นถ้าแต่ละคนเนี่ยนะทำตาม ทำตาม กฎทำตามกติ กติกานะ เดินเป็นแถวเดินเป็นระเบียบเดินทางเดียวไม่ย้อนศรหรือว่าเข้าคิว นะมันจะช่วยได้มาก นักปฏิบัติธรรมที่ก็วางใจไม่ได้นะ นะเวลาพระเทศแสดงธรรมเนี่ยก็พนมมือสุภาพเรียบร้อย นะ แต่พอบอกว่าอ้าว พอเสร็จงานแล้วอ้าวเดี๋ยวพระจะแจกหนังสือนะ พอบอกว่าพระจะแจกหนังสือนะ คนก็กรูกันมาเป็นแบบไม่ไม่เป็นระเบียบเลย ขนาดผู้จัดเนี่ย บอกนะว่าให้เดินให้เข้าเข้าแถวเป็นระเบียบ นี่งานพุทธบูชานะงานวิสาขะนะ แต่งชุดขาวก็เรียบร้อยดีนะแต่พอถึงเวลาแจกหนังสือนะ ไม่เป็นระเบียบเลยนะแย่งยึแย่งกันแซงกันยื้อยุดกัน เห็นแล้วนี่มันตรงข้ามกับภาพที่เมื่อเห็นสักครู่นะ ไอตอนฟังธรรมนี่ยังสงบสำรวมนะ แต่ว่า พอมารับหนังสือแจกนี่มันเป็นคนละเรื่องเลย มันไม่แสดงถึงความมีสติความรู้สึกตัวหรืออย่าว่าแต่พื้นฐานความเป็นระเบียบเลย บางทีก็นึก นึกว่านึกเปรียบเทียบนะ คนที่ไปเข้าแถวเพื่อซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ยเขายังเข้าแถวเลยนะ คนที่ไปอยากจะได้ iPad เนี่ยเขายังเข้าแถวเป็นชั่วโมงเลย ไอ้พวกนี้เขาไม่ได้สนใจธรรมะนะเขาสนใจแต่ เราจะบอกเขาสนใจสิ่งฉาบฉวยนะกระเป๋าหลุยส์วิตตองเอาไปโชว์เพื่อน นะ ไม่สนใจธรรมะแต่เข้าคิวเป็นระเบียบ นะ ขณะอากาศหนาวนะไปเข้าคิวแถวปารีสเนี่ยนะ อากาศก็หนาวแต่เข้าเข้าคิวเป็นระเบียบ แต่ว่านักปฏิบัติธรรมนี่ นะพอจากหนังสือนี่ กลายเป็น ความวุ่นวายทันที อันนี้แสดงว่าไม่ได้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริงแล้วความรู้สึกตัวหายไปไหน นะความรู้ตัวหายไปไหน แล้วเนี่ยวันเนี่ยที่มันจะวุ่นวายคือตอนที่แจกของชำร่วยนี่แหละ นะ ถ้าคนถ้าเกิดมาเป็นหมื่นนะ ถ้ามาเป็นร้อยนี่ง่ายแต่ถ้ามาเป็นหมื่น มันจะวุ่นวายมากแต่ความวุ่นวายจะน้อยลงถ้าทุกคนเนี่ยเข้าแถวเป็นระเบียบ การเข้าแถวเป็นระเบียบเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็แค่มีสติมีความรู้ตัว มีความยับยั้งชั่งใจ รู้จักคอยได้ ถ้ามันเป็นถ้ากลายถ้าภาพกลายเป็นว่าเนี่ยตอน ตั้งแต่เริ่มต้นจนเกือบจะถึงที่สุดนี่เป็นระเบียบกันดีแล้วนะแต่ว่า มันกลายเป็นความโกลาหลตอนแจกหนังสือเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะ มันก็ทำให้งานนี้ไม่สมธรรมอีก ไม่สมธรรมของหลวงพ่อ หลวงพ่อสอนเรื่องสติเรื่องความรู้สึกตัวนะแต่ว่าผู้คนลืมตัวกันหมด เพียงเพราะความโลภครอบงำอยากได้ก่อนใครกลัวหนังสือหมด ก็ต้องระวังนะอย่ามีความเปรียบเทียบนะอาตมาเคยไปบรรยายธรรมในที่แห่งหนึ่ง ก็คือไปสวนโมกกรุงเทพมั้ง เสร็จแล้วก็ เวลาไปบรรยายธรรมที่ไหนก็มักจะพกหนังสือไป บางทีหนังสือก็ไม่ครบไม่ไม่ครบจำนวนของผู้ที่มาฟังธรรม นะก็บอกว่าเนี่ยเออหนังสือ มันมีน้อยนะนะ ก็ภาพที่เห็นนะก็อย่างที่พูดก็คือว่าผู้คนก็มากรูกันมารับ เพราะกลัวว่าจะไม่ได้ทีแรกอาตมาก็เอาหนังสือเล่มเล็กมาวางก่อน เล่มเล็กขนาดฝ่ามือนะ พอมันหมดมันหมดไปก็มีเล่มใหญ่มาอีกปึ้งหนึ่ง คนที่มาทีหลังนะ ก็ได้เล่มใหญ่ไปคนมาทีแรกก็ได้เล่มเล็ก หลายคนที่ได้เล่มเล็กไม่ไม่สบายใจไม่พอใจนะ มีคนหนึ่งก็มาขอบอกว่าขอเปลี่ยนได้ไหมเอาเล่มใหญ่ ยังไม่ทันได้อ่านเลยนะยังไม่ทันจะรู้เลยว่าเล่มเล็กหรือเล่มใหญ่มันดีกว่ากันแต่ขอเปลี่ยน เพราะอะไรเขาไม่ไม่สบายใจที่เขาได้เล่มเล็ก มันมีความรู้สึกเปรียบเทียบนะ อันเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงทุกข์ นะที่ได้เล่มเล็กเพราะไปเปรียบเทียบว่าเขาได้เล่มใหญ่ ที่จริงน่าจะมองเออเราโชคดีนะคนอื่นเขาไม่ได้เลย นะเราได้เล่มเล็ก แล้วก็เล่มเล็กอาจจะดีกว่าเล่มใหญ่ก็ได้ถ้าอ่าน ไอ้นักปฏิบัติธรรมเนี่ยบางทีก็ต้องดูใจของตัวนะว่าเนี่ย เรามีความโลภความ ความหลงครอบงำหรือเปล่าโดยเฉพาะเวลาได้ของแจกของฟรี นะ สติที่เคยมีนะหมดมันหมดไปเลยนะ เวลาเจอ สถานการณ์แบบนี้ เพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยก็เลยอย่างที่เราเห็นนะ โดยเฉพาะเวลาแจกของเนี่ยมันไม่มีระเบียบเอาเลย นะ แต่ว่าถ้าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลูกศิษย์หลวงพ่อคำเขียนในวันนี้เนี่ย มันก็ยิ่งน่าเป็นห่วงเข้าไปใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องนะอย่างน้อยเนี่ย ถ้าไม่นึกถึงตัวเองก็นึกถึงหลวงพ่อว่าเออทำยังไงจะให้งานนี้มันสมธรรมะของหลวงพ่อ สมธรรมะคือว่าสอดคล้องหรือเป็นสื่อแสดงถึงธรรมของหลวงพ่อ หรือว่า ได้สมกับการที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อ นะ ไม่ใช่แค่สมเกียรติ สมเกียรติแต่ไม่สมธรรมก็มีนะอย่างที่บอก งานศพที่มันสมเกียรติคนจัดแต่มันฟุ้งเฟ้อมาก มัน แล้วก็งมงายไร้สาระก็เยอะอันนี้เราไม่สมธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่แน่นอนเจ้าภาพก็จะไม่ใช่เป็นคนที่ เป็น เป็นคนสนใจธรรมะอยู่แล้วก็จะเป็นเศรษฐีก็จะเป็น นักธุรกิจธรรมะของเขาก็เพียงแค่ระดับตื้นๆไม่มากอะไรเท่าไหร่ อันนี้พูดโดยรวมๆนะบางคนก็มีธรรมะสูง เพราะนั้นเขาก็เป็นในเรื่องสมเกียรติเป็นหลักนะ ถ้าเป็นในเรื่องสมธรรมแล้วเนี่ยก็อาจจะ มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะธรรมะเขาเป็นระดับพื้นๆแต่ถ้าระดับหลวงพ่อแล้วเนี่ยนะสมธรรมะเนี่ยคืองานนี่มันต้อง อบอวลไปด้วยสติอบอวลไปด้วยความรู้สึกตัว นะเป็นบรรยากาศของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะ ความไม่ถือตัวไม่ถือตนไม่เอาตัวตนออกหน้า อย่างที่หลวงพ่อแสดงให้เราเห็น นะ ไม่ว่าคนทำงานหรือว่าคนที่รับผิดชอบงานเนี่ยถ้าเอาตัวตนออกหน้าเนี่ย ไอ้ความรู้สึกตัวมันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วงานก็จะวุ่นวายเกิดความเครียดแก่ผู้ทำงานและเกิดความปั่นป่วนแก่ผู้ร่วมงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ถือว่า งานนี้เนี่ยนะเราต้องมา อย่าลืมเนี่ยการรักษา ใจของตัว นะ ให้ดี นะ โดยการ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ก็คือทำงานนี้ ให้สมธรรมะของหลวงพ่อ นะ ให้สมกับที่เรา นะจัดถวายให้กับ ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะว่าท่านเป็นผู้ที่ชี้ทางสว่างให้กับเรา นะผู้ที่ชี้ทาง แห่งความไม่ทุกข์ให้กับเรา ไม่ว่าจะมี สิ่ง มากระตุ้นให้เกิด โทสะ เกิดความหงุดหงิดหรือเกิดความโลภ นะ ก็ตามก็ต้องรู้เท่าทัน แล้วก็รัก อย่างน้อยเนี่ยก็เก็บอาการไว้ให้ได้ ถ้าใจนี่มันยังร้อนรุ่มด้วยความโกรธหรือร้อนรุ่มเพราะความอยาก นะ เก็บอาการให้ได้หรือถ้าดีก็นะคือว่าดูมันไปแล้วก็เห็นมันดับไป ใครเขาจะ คิวมันจะยาวแค่ไหนก็อดทนได้คอยได้ขณะที่เข้าคิวก็ เจริญสติไปตามลมหายใจไปคลึงนิ้วไป นะ ระหว่างที่เข้าคิวรอรับของชำร่วยก็อ้าว ใครเขาจะ โกลาหลยังไงเราก็จะสงบได้ นะ แล้วก็อาจจะช่วยให้เขาสงบได้ด้วยความสงบของเรา มันก็ช่วยนำใจของผู้อื่นให้สงบตามได้ด้วย หรือถ้าเราจะเอื้อเฟื้อใครบ้างนะมันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี นะ อย่าเอาความ อย่าเอาอย่าปล่อยอย่าเปิดโอกาสให้อัตตาตัวตน ความเจ้ายศเจ้าอย่างความถือตัวเนี่ยมันเข้ามาครอบงำใจ นะ ให้เราทำอย่างนี้ให้ได้ในฐานะไม่ว่าในฐานะของเจ้าภาพหรือผู้ร่วมงาน ซึ่งก็มี สถานะเสมือนกันคือเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคำเขียน เมื่อเรามาทำงานถวายท่านนะเราก็ต้องทำให้ ไม่ใช่แค่สมเกียรติเท่านั้นแต่ต้องสมธรรมะของท่านด้วย ชาตินี้ก็เพื่อเท่านี้ครับ